อะแบบออร่าของแบบกัฟอย่างเงี้ยแบบว่าโหแบบออร่าแบบ พุ่งมากแบบเป็นดาราเลยอะแล้วก็พี่มิวนี่แบบโหทั้งสองคนนี่แบบออร่าพุ่งมากเราก็แบบ ตื่นเต้นอยู่ดีเราก็ตื่นเต้นใช่ป่ะแต่ตอนแบบตอนเล่นใช่ไหมเฮ้ยอันนี้อันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังจะเล่าอะไรให้ฟัง คือตอนเล่นใช่ป่ะแบบ เราคิดว่าแบบบทมันจะต้องแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ อุ้ยเราก็ไม่กล้าเล่นเนาะแต่แบบ เออเต็มที่ไหนๆก็มาแล้วเราก็ทำงานเต็มที่เนาะแบบว่ามันเป็นการแสดงเราก็เออเต็มที่ก็คือบทมันเหมือนกับว่าเราจะต้องแบบ กัฟนิดนึง เนาะพูดได้แค่นั้น นิดนึง อะไรอย่างนี้ก็เหมือนตอนที่แบบ เราพยายามจะ ยื้อบทกัฟนี่ก็คือใครนะไทป์เราก็ต้องแบบยื้อไทป์แบบว่าเออแบบ ด้วยความที่เราเป็นรุ่นน้องหมายถึงว่าในบทเราเป็นรุ่นน้องใช่ปะเราก็ต้องแบบพี่แบบผมชอบพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ต้องแบบมาอยู่กับผมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่สนใจเราไง เรา